เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เรียนประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ หนึ่ง มีหนี้ สอง รายได้ลด สาม รายจ่ายเพิ่ม สี่ เงินไม่พอใช้ ปัญหาเหล่านี้แก้ได้ไม่ยากเลยค่ะ เพราะยุคนี้ทางรอดคือออนไลน์ จากประสบการณ์ของมนมากกว่า หก ปีในวงการออนไลน์นะคะ และผลงาน หนึ่งร้อย ล้านบาทภายใน หก เดือน มนเชื่อว่าสามารถนำพาคนประสบความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะ ขายไม่เป็นไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะว่ามนมีเครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็นการสอนยิงแอด สอนทำภาพ สอนทำคลิปวิดีโอ และวิธีการต่างๆที่ใช้บนเส้นทางออนไลน์ค่ะ ทีมงานและแม่ทัพของมนนะคะ เราอยู่กันแบบพี่น้องนะคะ มีปัญหาเรามีคำตอบให้ทุกคำถามค่ะ เริ่มต้นกับมนนะคะ ไม่ต้องเสี่ยงลงทุนค่ะ เริ่มที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้สินค้าไปทดลอง สาม กล่อง พร้อมกับเป็นตัวแทนในแบรนด์ Pananchita ฟรีทันทีค่ะ สามารถขายสินค้าได้ทุกตัว พร้อมคอร์สสอนขายมูลค่า สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท จากทีม หนึ่งหกแปด ยืนเหนือค่ะ ขอให้มนนะคะ เป็นคนคนหนึ่งที่เป็นคนผลักดันให้คุณโลดแล่นอยู่บนเส้นทางออนไลน์ อยากจะใช้ประสบการณ์ของตัวเองอะค่ะ ที่สามารถทำให้คนเติบโตในวงการออนไลน์ได้มาใช้กับคุณด้วย คุณจงเป็นคนต่อไปนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ